ป่าลับแล ดงมหาอุด สอนกับไข่ กำลังเดินอยู่กลางป่าแห่งหนึ่งในเขตรอยต่อไทยและกัมพูชา เพื่อมานั่งห้างส่องสัตว์ แต่เนื่องจากที่พวกเขาไม่ชินกับเส้นทางบริเวณนี้นัก จึงทำให้หลงทางเดินเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ โดยป่าแห่งนี้มีลักษณะแปลกประหลาด รอบๆตัวพวกเขาเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าป่าทั่วไป สอนจึงคิดว่าป่าเขียวขจีขนาดนี้น่าจะมีสัตว์ป่าจำนวนมาก หากเขาเลือกที่จะนั่งห้างที่นี่ก็คงจะดีไม่น้อย อาจได้สัตว์ป่าไปขายหลากหลายชนิดด้วย ข้าว่าเรานั่งห้างส่องสัตว์กันที่นี่ดีไหมวะ มันจะดีเหรอวะ แต่ตรงเนี้ยเป็นป่าลึกนะ แล้วพวกเราก็หลงทางเข้ามาด้วย หลงยังไงก็ออกไปได้อยู่ดีเหรอวะ สู้เอาเวลามานั่งห้างส่องสัตว์คืนนี้ดีกว่า พรุ่งนี้หาทางออกก็ยังไม่สาย เสบียงอาหารพวกเราก็เตรียมมาพร้อม จะกลัวอะไรวะ เออ ก็จริงของเองอ่ะ เราก็เคยหลงป่ามาแล้วตั้งหลายครั้ง แต่ก็หาทางออกได้ทุกครั้ง ครั้งนี้คงไม่ยาก ในวันนั้นเอง ทั้งสองจึงทำห้างบนต้นไม้ใหญ่ แล้วนั่งรอคอยสัตว์ที่จะออกมาหาอาหารกิน หากแต่ในช่วงโพล้เพล้พวกเขาก็ได้ยินเสียงเดินของคนผ่านมา พอมองออกไป กลับเห็นพระธุดงค์ชรารูปหนึ่ง ซึ่งดูลักษณะท่าทางแล้ว น่าจะเป็นพระขแมร์ หรือพระชาวเขมร ท่านกำลังเดินแบกกลด จึงซุบซิบกันว่า พระรูปนี้จะใช่พระจริงๆหรือไม่ เพราะพวกเขาเคยได้ยินคนอื่นๆที่เจอพระธุดงค์กลางป่า แล้วกลายเป็นผีบ้าง กลายเป็นเสือสมิงบ้าง ทำให้พวกเขาไม่ค่อยจะไว้วางใจ เสียงซุบซิบของสองหนุ่มแม้จะเบามาก แต่พระธุดงค์ชรา กลับได้ยินชัดเจน แม้ว่าท่าน จะอยู่ในระยะที่ไกลก็ตาม ท่านจึงหยุดเดิน แล้วหันมามองสองหนุ่มที่นั่งอยู่บนห้าง โยมทั้งสอง ลงมาเถิด อยู่ตรงนั้นมันอันตราย เฮ้ย นี่ขนาดพวกเราพูดกันเบาๆ ท่านยังได้ยินอีกเหรอ อาตมาจะได้ยินหรือไม่ก็ช่างเถอะ แต่โยมรีบลงมาก่อนที่ตะวันจะตกดิน ไม่อะพวกเราจะไม่ลงจากห้างเด็ดขาด พวกพรานเขาถือกันนักกันหนานี่ว่า หากเจออะไรผิดปกติ ห้ามลงจากห้างเด็ดขาด ไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้ แต่อยู่บนนั้นอันตรายกว่านะโยม ลงมาเถอะ แม้ว่าพระจะพูดอย่างไร สองหนุ่มก็ไม่ยอมลง ท่านจึงเดินเข้ามาหา ยิ่งเดินมาใกล้มากเท่าไหร่ ร่างของท่านก็ค่อยๆสูงใหญ่มากขึ้นเท่านั้น จนร่างของท่าน มีความสูงถึง3 เมตร ทำเอาคนทั้งสองถึงกับหวาดกลัว ท่านล้วงมือเข้าไปในย่ามกำลังจะหยิบของบางอย่างออกมา สองหนุ่มคิดว่าท่านเป็นผีป่าที่จะมาหลอกหลอนพวกเขา จึงลั่นไกออกไปไม่ยั้ง แต่ร่างของท่านกลับไม่เป็นอะไรเลย แม้แต่คมกระสุนก็ยังไม่สามารถเจาะทะลุจีวรไปได้ เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้พวกข้านะเว้ยแกเป็นพระผีเปรตใช่ไหม อาตมาไม่ใช่ผีนะโยมอาตมายังไม่ตาย ไม่ใช่ได้ไงนี่มันเปรตชัดๆตัวสูงใหญ่ขนาดนี้ อาตมาเกิดมาหลายร้อยปีแล้วคนสมัยโบราณก็จะมีร่างกายสูงใหญ่เป็นธรรมดา ไม่จริงข้าไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าอาตมาเป็นพระโบราณก็ไม่เป็นไร แต่โยมเชื่ออาตมาสักครั้งเถอะลงมาเถอะนะ ไม่หัวเด็ดตีนขาดยังไงพวกข้าจะไม่มีวันหลงกลท่านเด็ดขาด ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะให้สิ่งนี้เอาไว้ ไม่ต้องเพราะสิ่งที่พวกข้าอยากได้ตอนนี้ก็คือขอให้ท่านออกไปจากตรงนี้ไปไกลได้เท่าไหร่ยิ่งดี จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามายุ่งเกี่ยวกับพวกข้าอีก พระธุดงค์เห็นว่าสองหนุ่มหวาดกลัวและไม่ไว้วางใจท่าน ท่านจึงไม่ได้หยิบของจากย่ามให้ แล้วก็เดินจากไป ร่างกายของท่านก็ค่อยๆลดลงกลับกลายเป็นคนปกติ แบกกลดและเดินจากไป แล้วทำไมเองไม่รับของที่พระจะให้วะ พระนั่นไม่ใช่คน แล้วมันจะเอาอะไรให้เราก็ไม่รู้เผื่อเอาของดงของดำของผีมาให้มีหวังพวกเราได้กลายเป็นผีปอบเฝ้าป่าเป็นแน่ ก็จริงของเอง เข้าป่าก็หัดระวังตัวหัดสังเกตซะบ้างนะเองเดี๋ยวจะกลายเป็นเหยื่อของพวกผีสางซะเปล่าๆทั้งสองยังคงหวาดกลัวนั่งอยู่บนห้างไม่ยอมลงมา จนกระทั่งตกดึก ต้นไม้ที่พวกเขาใช้ทำเป็นห้าง ก็ขยายลำต้นใหญ่และสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้พวกเขาต้องอยู่บนห้างที่สูงขึ้น ต้นไม้ต้นนี้ยังมีกิ่งก้านที่แผ่ยาวออกมาอย่างน่าประหลาด เย้ยไอ้สอนนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมต้นไม้มันดูแปลกๆอ่ะหรือว่าแผ่นดินไหว นั่นนะสิมันไม่น่าจะใช่แผ่นดินไหวนะ แต่ต้นไม้มันใหญ่ขึ้นสูงขึ้นด้วยดูที่กิ่งใบสิมันงอกยาวออกมาอีกด้วย ไม่นานนักกิ่งไม้ขนาดยาวก็เปลี่ยนรูปร่างเป็นแขนยาวๆสองข้าง เข้ามาโอบรัดสองหนุ่มจากทางด้านหลัง พร้อมกับเสียงหัวเราะดังสนั่น ทั้งสองตกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไหนๆพวกเองก็ไม่อยากลงจากต้นไม้อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็มาเป็นบริวารของข้าก็แล้วกัน
สองหนุ่มก็มองร่างของเขาที่ถูกโอบรับไปด้วยแขนยาวๆทำเอาตกใจจนร้องลั่น และยิ่งทำให้ช็อกไปยิ่งกว่าเดิม เมื่อมีกิ่งไม้โน้มลงมาจากด้านบน ประจันหน้ากับพวกเขา กิ่งไม้นั้นมันกลายเป็นคนห้อยหัว ใบหน้าขาวซีด เส้นผมยาวรุงรัง มันแสยะยิ้มให้พวกเขาอย่างน่าสยดสยอง
ช่วยด้วยผีหลอก
ทั้งสองตะโกนโวกเวกโวยวาย เสียงดังไปถึงพระขแมที่ท่านกำลังปักกลดอยู่ ท่านเกิดความสงสารเวทนา ท่านจึงต้องเดินเข้ามาช่วยเหลือ ร่างของท่านสูงใหญ่มาก ทันทีที่สองหนุ่มเจอพระก็ร้องขอให้ท่านช่วย เพราะคิดว่าพระรูปนี้ยังน่ากลัวน้อยกว่าต้นไม้ผี หลวงพ่อ หลวงพ่อ ช่วยพวกผมด้วย เอาละ โยมรุกขเทวดา หยุดกลั่นแกล้งพวกเขาก่อนเถอะนะ ทันใดนั้นรูปลักษณ์ของผีที่โผล่ออกมาจากต้นไม้ก็หายไป ทำให้สองหนุ่มถึงกับโล่งใจ พร้อมๆกับต้นไม้ที่ย่อส่วนลงมาเป็นต้นไม้ปกติ พวกเขารีบกระโดดลงจากห้าง แอบไปอยู่ด้านหลังหลวงพ่อ ไม่นานนักก็มีรุกขเทวดาองค์หนึ่ง ปรากฏตัวออกมาจากต้นไม้ สวมชุดทองสง่า มีรัศมีประกาย รุกขเทวดาองค์นี้นั่งลงกราบหลวงพ่อด้วยความนอบน้อม กระผมขออภัยที่จำแลงแปลงกลายเป็นผีสางเพื่อหลอกพวกมนุษย์ เพราะพวกเขาได้ปรามาสท่าน ทั้งที่ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดี ไม่เป็นไรหรอกโยม คงเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นพระโบราณที่มีร่างกายใหญ่โต ก็เลยคิดว่าอาตมาเป็นผีเป็นเปรต พวกเขาเข้าใจผิดยังไม่พอ ยังประทุษร้ายด้วยการใช้อาวุธปลิดชีพท่านอีก หากท่านไม่มีวิชามหาอุด ท่านก็คงจะมรณภาพไปแล้ว กระผมจึงลงโทษพวกเขาให้หลาบจำ ขอบใจนะโยมที่ปกป้องอาตมา แต่ก็อย่าไปถือสาพวกเขาเลย พวกเขาทำไปด้วยความไม่รู้ การที่เขาเข้ามาในป่าลับแลแห่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาก็เพียงหลงทางเข้ามาเท่านั้น อาตมาเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าว่าเขาจะปรามาสอาตมา จนเป็นเหตุให้โยมรุกขเทวดาต้องสั่งสอน ก็เลยบอกให้เขาลงมาจากต้นไม้ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมลง หลวงพ่อครับแล้วที่หลวงพ่อล้วงเข้าไปในย่ามบอกว่าจะเอาของให้หมายความว่าไงครับ ก็ในเมื่อพวกโยมไม่ยอมลงมาอาตมาก็กลัวว่าโยมจะตกใจเทวดาที่จำแลงแปลงเป็นผีจนหัวใจวายตาย ก็เลยจะให้เอาไว้เป็นคาถาแผ่เมตตาให้เทวดานะโยม เพื่อเทวดาท่านจะมีเมตตาไม่ลงโทษพวกโยมไปมากกว่านี้ ทั้งสองหันมองหน้ากัน แล้วก็คลานเข้ามากราบขอขมาหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อรูปนี้เป็นพระเขมรที่มีอายุหลายร้อยปีแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใด ท่านจึงมีอายุยืนขนาดนี้ อาจเป็นเพราะวิชาอยู่ยงคงกระพัน หรือแท้จริงแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่กายทิพย์ของท่านเท่านั้น แต่ท่านก็ยังเดินธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะป่าลับแล และเมืองทิพย์อื่นๆเพื่อโปรดญาติโปรดโยม รุกขเทวดาที่อยู่ในป่าลับแลจึงรู้จักท่านดีว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีมีบุญบารมีเป็นอย่างมาก จึงช่วยกันปกป้องดูแลท่านมาโดยตลอด หลังจากนั้นท่านก็ได้พาสองหนุ่มเดินออกจากป่า พอถึงปากทางที่เดินเข้ามาป่าลับแลสองหนุ่มก็รีบพากันเดินออกไป แต่พอหันกลับมาก็พบเจอพระท่านเดินหายเข้าไปในป่า แต่ที่สำคัญ คือเท้าของท่านนั้นไม่ได้สัมผัสพื้นแม้แต่น้อย ทั้งสองก้มลงกราบและรู้สึกเลื่อมใสท่านเป็นอย่างมาก ปริศนาพระขแม มหาอุดแห่งป่าลับแล จึงยังไม่มีคำตอบ ว่าท่านเป็นใครมาจากไหน แต่ที่แน่ๆท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง แม้จะถูกปรามาสถูกประทุษร้ายก็ไม่แค้นเคืองใดๆ ท่านให้อภัยได้เสมอ เพราะอภัยทานคือทานอันประเสริฐ แล้วท่านเชื่อหรือไม่ว่า พระเขมรที่มีเมตตาสูงขนาดนี้มีอยู่จริง หากใครรู้หรือเคยได้ยินตำนานของท่าน อย่าลืมมา Comment บอกกันด้วยนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ